ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มาแจกสูตรยำคอหมูย่างง่ายๆนะครับผมเรียกว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนี่ครับกำลังยำอยู่เลยครับเปลือกก็เอาด้วยนะครับผมเปลือกมะนาวนะครับอร่อยนะครับรสจัดจ้านนะครับผม มีทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะครับและหวานเค็มครบเลยนะครับผมยำคอหมูย่างสูตรแซ่บยำอร่อยนะครับผมกับข้าวและกับแกล้มนะครับเป็นเมนูที่ทำแล้วติดใจนะครับผม และนี่คือคอหมูย่างนะครับที่ผมทำไว้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปย้อนชมในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับการทำคอหมูย่างนะครับเรียกว่าเนื้อนุ่มนะครับแล้วก็ รสชาติของเครื่องเทศครับที่เรา หมักนะครับเข้าไปถึงเนื้อในเลยนะครับ ครับในจานนี้ก็จะมีหอมแดงซอยกระเทียมซอยนะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับผมหั่นเป็นท่อนๆนะครับสำหรับต้นหอมนะครับแล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่นะครับผมนี่ก็จะมีส่วนของการซอยพริกแดงพริกสวนนะครับแล้วก็เตรียมมะนาวไว้นะครับส่วนในนี้ก็จะมีข้าวคั่วน้ำตาลทรายซอสปรุงรสน้ำปลาร้านะครับผมแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ในนี้ก็จะเป็น ผงปรุงรสนะครับในถ้วยเล็กๆนี่นะครับ ครับส่วนหมูแล้วก็หั่นบางหรือหนาตามใจชอบนะครับเพื่อนๆครับ หั่นตามชิ้นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะลงมือยำนะครับผมก็จะใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับ ข้าวคั่วใหม่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับจะลงมือยำแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับเป็นชามใหญ่ๆก็ได้นะครับหรือหม้อก็ได้นะครับใส่พริกป่นลงไปนะครับพริกป่นแล้วก็พริกแดงพริกสวนนะครับที่เราซอยเมื่อสักครู่นะครับชอบความเผ็ดมากแค่ไหนก็ใส่พริกป่นเยอะนะครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับผม น้ำปลาขั้นตอนแรกนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับอย่างละหน่อยนะครับผมกะปริมาณเอานะครับ แต่ละท่านก็ทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับผม ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนะครับผมแล้วก็บีบมะนาวนะครับ บีบมะนาวสดๆเลยนะครับ เปลือกก็เอาได้นะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับหรือจะไม่เอาเปลือกก็ ทิ้งไปเลยนะครับผม นะครับ ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนะครับผมน้ำตาลทรายนะครับ จากนี้ไปเราก็คนนะครับ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะครับแล้วก็คนเลยนะครับคนเลยนะครับให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ คนนานหน่อยนะครับ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสชาตินะครับผม ได้กลิ่นแล้วนะครับได้กลิ่นของมะนาวนะครับได้กลิ่นน้ำปลาร้าแล้วนะครับ เติม หอมแดงนะครับหอมแดงหอมใหญ่กระเทียมนะครับผมที่เราซอยไว้นะครับแล้วก็มะเขือเทศนะแล้วก็ผักชีฝรั่งต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าว่าผักอะไรไม่ครบก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายำได้นะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบผักบางอย่างนะครับ เราทำทานในบ้านไงครับผม แต่อร่อยนะครับรับรองครับผม น่ากินน่ากินครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่คอหมูย่างลงมาเลยนะครับ ชิมรสชาติแล้วนะครับ แซ่บมากเลยครับแซ่บ เค็มหวานครบรสครับแล้วก็เปรี้ยวด้วยนะครับผม รวมแล้ว4รสเลยนะครับนี่ครับคอหมูย่างฉ่ำๆเลยนะครับเพื่อนครับใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับผม ให้น้ำยำซึมเข้าไปใน คอหมูย่างแต่ละชิ้นนะครับ อยากทานแล้วใช่ไหมครับอยากกินแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ อาจจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับหรือว่าข้าวสวยก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะครับข้าวคั่วใหม่ๆจะหอมนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าครับคลุกเคล้าไปนะครับ ใส่ข้าวคั่วเยอะก็จะอร่อยนะครับสำหรับ ยำคอหมูย่างนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับลาบเลยนะครับ คล้ายๆลาบคล้ายๆน้ำตกเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ อร่อยอร่อยนะครับ สูตรง่ายๆนะครับตามสไตล์นะครับบ้านๆนะครับผม มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับมาทานด้วยกันนะครับเหมาะกับเป็นกับแกล้มกับข้าวได้นะครับถ้ามีเพื่อนๆมาที่บ้านนะครับก็ทำเลี้ยงได้เลยนะครับผม นะครับ เป็นกับข้าวก็ดีเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับหอมอร่อยเลยครับผมเพื่อนๆครับ การันตีเลยนะครับจากต้อม Channel 53นะครับผม ก็นำเคล็ดลับง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผม คอหมูย่างผมก็ย่างไว้หลายวันแล้วเก็บทนุถนอมไว้ในตู้เย็นอย่างดีนะครับผม ก่อนที่จะมาทำก็เอามานาบกับกระทะให้มันร้อนๆแล้วก็มาหั่นนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ